ขั้นตอนการพิจารณาคดีออนไลน์ กรณีไต่สวนคำร้องหรือคดีฝ่ายเดียว สำหรับทนายความหรือคู่ความที่ต้องการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีออนไลน์ ตามประกาศสำนักงานศาลยุติธรรมเรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไข เกี่ยวกับการใช้วิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่ หนึ่งถึงสาม สามารถยื่นคำร้องแจ้งความประสงค์ขอให้ศาลนั่งพิจารณาคดีออนไลน์ได้ผ่านทางระบบ e-filing หรือระบบ ซี ออส พร้อมระบุสถานที่และโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้ เช่น Google Meet Cisco WebEx Zoom หรือ ไลน์ เป็นต้น โดยประเภทคดีที่สามารถใช้วิธีการพิจารณาคดีออนไลน์ได้ตามประกาศฉบับที่ หนึ่งถึงสาม จะต้องเป็นคดีแพ่งเท่านั้น ซึ่งได้แก่ คำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกที่ไม่มีผู้คัดค้าน คำร้องขอตั้งต้นคดีที่ไม่มีผู้คัดค้าน คำร้องในคดีแพ่ง รวมทั้งคดีผู้บริโภค คดีมโนสาเร่ และคดีไม่มีข้อยุ่งยาก ตัวอย่างการพิจารณาคดีออนไลน์ผ่านทางวิดีโอคอล ก่อนวันนัดพิจารณา เจ้าหน้าที่ศาลจะติดต่อประสานงานกับทนายความคู่ความเพื่อเตรียมความพร้อม รวมทั้งกำหนดวันและเวลาในการทดสอบระบบ ก่อนมีการพิจารณาคดีออนไลน์ดังกล่าว ในวันนัดพิจารณา ก่อนเข้าร่วมห้องพิจารณาคดีออนไลน์ ทนายความคู่ความและพยานควรจัดเตรียมเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ไว้ใกล้ตัว เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการแสดงต่อศาล รวมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ให้พร้อม โดยเลือกสถานที่ที่เหมาะสม ไม่มีเสียงรบกวน เป็นพื้นที่ปิด ไม่มีบุคคลอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตจากศาลเข้าออกในบริเวณดังกล่าว ทนายความคู่ความแต่งกายให้เรียบร้อยเหมาะสม เช่นเดียวกับการเข้าร่วมพิจารณาในห้องพิจารณาคดี ทนายความให้สวมชุดครุยเหมือนกับอยู่ในห้องพิจารณา และตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์และระบบที่ใช้งาน เมื่อถึงกำหนดนัดพิจารณาคดีออนไลน์ เจ้าหน้าที่ศาลและทนายความคู่ความเข้าร่วมห้องพิจารณาคดีออนไลน์ในรูปแบบวิดีโอคอล กรณีใช้งานผ่านโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอื่น เจ้าหน้าที่ศาลจะส่งเป็นลิงก์หรือรหัสเพื่อเข้าร่วมห้องพิจารณาคดีออนไลน์ ภายหลังเข้าร่วมห้องพิจารณาคดีออนไลน์แล้ว เจ้าหน้าที่ศาลจะตรวจสอบความเหมาะสมของสถานที่ และแจ้งขั้นตอนการเข้าร่วมพิจารณาคดีออนไลน์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ศาลจะเชิญผู้พิพากษาออกนั่งพิจารณาคดีออนไลน์ ให้ทนายความคู่ความแสดงความเคารพต่อศาล จากนั้นเจ้าหน้าที่ศาลจะตรวจสอบยืนยันตัวตนของบุคคลที่ใช้ระบบว่าตรงกับคู่ความหรือพยานในคดีหรือไม่ โดยให้ทนายความ คู่ความ พยาน แสดงบัตรประจำตัวประชาชนให้ดูผ่านทางจอภาพ ต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ศาลจะนำพยานสาบานตนหรือกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าศาลที่นั่งพิจารณาคดี เมื่อดำเนินการดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ศาลก็จะดำเนินการไต่สวน หรือพิจารณาคดีออนไลน์ฝ่ายเดียวผ่านระบบวิดีโอคอลต่อไป ในกรณีที่ต้องนำสืบพยานเอกสาร ให้ทนายความ คู่ความ หรือพยาน แสดงพยานเอกสารผ่านทางจอภาพ เพื่อให้ศาลตรวจสอบความถูกต้อง และเมื่อพิจารณาคดีเสร็จ ผู้พิพากษาจะอ่านคำเบิกความ รายงานกระบวนพิจารณา และคำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้ทนายความ คู่ความ หรือพยานฟัง โดยทนายความ คู่ความไม่ต้องลงลายมือชื่อ หลังจากนั้นให้ทนายความ คู่ความ แสดงความเคารพต่อศาลอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการพิจารณาคดีออนไลน์ กรณีไต่สวนคำร้องหรือคดีฝ่ายเดียวแล้ว ก้าวผ่านวิกฤตโควิด ใช้ชีวิตแบบ New Normal ด้วยการพิจารณาคดีออนไลน์จากศาลยุติธรรม